คำเตือน วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อรีวิวและความบันเทิง และไม่ได้คาดหวังสิ่งใดๆทั้งสิ้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ
กราบสวัสดีครับผมทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับผมไม่ว่าจะตั้งใจกดเข้ามาหรือว่าอาจจะหลงกดเข้ามานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องน้อยๆด้วยนะครับ อ่าวันนี้ผมอยู่ที่ค่ายเซ็กซี่นะครับผมจะขอเลือกห้องไปที่ห้องหกนะ อ่าใครอยากจะตามผมนะตามเข้ามาได้นะครับผมมีลิงก์ครับผมมีลิงก์ใต้คลิปนะ มีลิงก์ใต้คลิปนะครับผม ฝากกันด้วยนะครับ สมัครง่ายสมัครฟรีมีเครดิตฟรีให้ด้วยนะอ่ะ อ่ะสีน้ำเงินมานะ น่าจะปิงปองมานะครับผมน่าจะไพ่ปิงปองมานะ ก่อนที่เราจะลงไปเล่นนะครับผมเราต้องดู เขาไพ่แต่ละห้องก่อนนะครับผมเราต้องเลือกก่อนนะ เราต้องเลือกดีๆก่อนนะว่าห้องไหนมันมีเปอร์เซ็นต์ทำให้เราบวกกำไรขึ้นมาได้นะครับผม อ่าผมขอลงไปที่สีแดงนะค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับผมไม้แรกของวันนะไม้แรกของวันนะ ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับผม มันต้องใช้เซนส์ของตัวเองอะครับจริง อ่ะลงไปที่ สี่พัน บาทนะ ลงโบนัสอีกห้าร้อยนะครับผม อ่ะสีแดงต้องมาแล้วครับไม้แรกของผมนะอ่า อ่ายังไง อ่ายังไง อ่ายังไงอ่าห้าแต้มครับผมก็ยังบวกอยู่นะก็ยังบวกอยู่นะ อ่ายังบวกอยู่นะครับยังบวกอยู่นะ อ่า ไม้ที่สองครับผมมาดูกันเลยนะผมคิดว่าปิงปองอ่ะยังไงก็ปิงปองอ่ะนะ ถ้ามาแบบเนี้ย ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจนะแต่ลังเลนิดหน่อยนะครับผมลงไปที่ ห้าพัน บาทแล้วผมไม้นี้ขอปังๆขอตุมๆนะ อ่าเราอย่าไปเสียเวลานะครับผมถ้าเราคิดว่าเรามั่นใจแล้วนะเราใส่ได้ใส่เลยครับผม ทุ่มได้ทุ่มเลยนะอ่า ทุ่มได้ทุ่มเลยนะครับผมถ้าไม้ไหนเรามั่นใจนะ ถ้าไม้ไหนเราไม่มั่นใจเราไม่ต้องเล่นเลยครับผมเราแค่นั่งดูนะสิบห้าวิผ่านไปแป๊บเดียวครับ อ่า ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจนะ อ่าแปดแต้มโอ้โหเก้าแต้ม ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรนะเราจะมาตามไม้ต่อไปนะครับผม ไม้ต่อไปนะ ไม้ต่อไปนะผมเริ่มฮึดแล้วผมเริ่มฮึดแล้วผมเริ่มมีอารมณ์แล้วผมเริ่มจะร้อนแล้วเออ อ่ะ เริ่มจะร้อนแล้วนะผมเริ่มจะร้อนแล้ว อ่ะ อ่ะ ผมเริ่มจะร้อนแล้วนะครับผมเริ่มจะร้อนแล้วเออ เริ่มจะร้อนแล้วเริ่มจะร้อนแล้วเครื่องเริ่มติดแล้วเครื่องเริ่มติดแล้วเออ มา มายังไงผมก็ต้องบวกอ่ะเออ ผมไม่เคยเสียเลยนะตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ผมมีลิมิตของตัวเองอะครับ อ่ะ โอ้โห เย็ดแม่ เย็ดแม่ บวกอยู่นะ บวกอยู่สองพันนะ เย็ดแม่ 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 ลงไปที่สีแดง ห้าพัน บาทนะครับผม อ่ะ เสียงเริ่มเปลี่ยนแล้ว <laughs> เสียงเริ่มเปลี่ยนแล้ว ทำไมวันนี้เป็นอย่างงี้วะ เออ มาดูครับผม มาดูไม้นี้นะ ว่าเราจะเอาทุนของเราคืนมาได้หรือเปล่านะ อ่ะ อ่ะ ยังไงครับ ยังไงครับ อ่า ทำไมก้าวไปอยู่ฝั่งนู้นวะทีเนี้ย เออ ขอฝรั่งดิ โอ้โห ขอฝรั่งไม่ให้อ่ะ โอ้โห มา โอ้โห เสมอครับผม เสมอนะ เสมอนะ เสมออะ เสมอได้ไงอ่ะ เสมอได้ไงอ่ะ เออ เสมอได้ไงวะ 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 อ่ะ ผมจะขอลงไปที่สีแดงอีกนะครับผม ห้าพัน บาทนะครับผม อ่ะ กดยืนยันแล้วครับ สิบวิสุดท้าย จะเป็นยังไงครับ อ่ะ รอชมผมได้เลยครับ อ่ะ เปิดมา เปิดมา เปิดมาเลย อ่า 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 ป๊อกแปดครับผม ป๊อกแปดนะ เออ เออ เราเริ่มตามแล้ว เริ่มตามกลับขึ้นมานะฮะ เออ ฐานะเราเริ่ม เริ่มกลับขึ้นมาดีแล้วนะฮะ <laughs> อ่ะ ผมคิดว่ามังกรจะมานะ มังกรจะมานะ โอ้โห มังกรจะมานะ ขอลงไปที่ ห้าพัน บาทนะครับผม ตามทุนเดิมเรานะ อ่ะ ขอลงโบนัสไปอีก ห้าร้อยนะครับผม อ่ะ เรามาชมกันเลยครับผม อ่ะ อ่ะ ยังไงครับผม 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 เปิดมาเลยครับ ไอ้น้องคงสวย อ่ะ เจ็ดแต้ม อ่า เจ็ดแต้ม อ่า เป็นไง อ่า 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 เป็นไง โอ้โห โดนพี่จิ้มแล้ว น้องโดนพี่จิ้มแล้วทีเนี้ย เออ น้องโดนพี่จิ้มแล้ว เป็นไงครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับผม ต้นไม่ได้แต่ปลายไหลอ่ะ เคยได้ยินป่ะ ต้นไม่ได้ปลายไหลอ่ะ ต้นไม่ได้ปลายไหลอ่ะ เคยได้ยินป่ะครับ อ่ะ ลงไปที่ สี่พัน บาทนะครับผม สีแดงอีกนะ คิดว่ามังกรจะมานะครับผม อ่ะ เนี่ย มังกรนะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นหัวไหม เนี่ย ไอ้สีเหลืองๆเนี่ยครับ สีเหลืองๆอ่ะ เหมือนเม็ดน่ะ เหมือนเม็ดน่ะ เม็ด เม็ด เม็ดอะไรวะ <laughs> เม็ดอะไรวะ อ่ะ อ่ะ ขอบอร์ดนะ อ่ะ อ่า เราได้ครับผม เราบวกอีกแล้วนะ
Yeah, boy.
เป็นไงครับผม ต้นไม่มาแต่ปลายไหลนะ ปลายไหลแบบยาวๆเลยแหละ อ่ะ กำไรเราตอนนี้น่าจะหมื่นหนึ่งแล้วมั้ง ถึงเป้าของผมแล้วนะ อ่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม ผมจะขอตัวลาไปก่อนนะ อ่ะ มีลิงก์ดีๆครับผม มีลิงก์นะ ใต้คลิปนะครับ กดกันเข้ามาได้ครับผม สมัครง่าย สมัครฟรี มีเครดิตฟรีให้ด้วยนะครับ อ่ะ ฝากติดตาม อี พี หน้าด้วยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอกราบสวัสดีครับ